สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำฟังก์ชันใหม่ของระบบ WeShip by Shopgenix กันนะคะ นั่นก็คือการสร้างรายการจัดส่งพร้อมใบสั่งซื้อนั่นเองค่ะ ขั้นตอนแรกคลิกไปที่คลังสินค้านะคะ และเลือกรายการสินค้าค่ะ ในหน้าคลังสินค้านะคะ เราสามารถเพิ่มรายการสินค้าได้สองแบบค่ะ แบบที่หนึ่งก็คือการนำเข้าไฟล์ Excel ในกรณีที่เราจะเพิ่มรายการสินค้าในจำนวนมากค่ะ และเราสามารถดาวน์โหลดไฟล์สำเร็จรูปเพื่อประกอบรายการสินค้าเพิ่มเติมได้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็อัปโหลดไฟล์ได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ก็นำเข้าไฟล์สำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมาจะเป็นวิธีการเพิ่มรายการสินค้าแบบที่สองนะคะ จะเป็นวิธีการเพิ่มรายการสินค้าแบบทีละรายการค่ะ ในส่วนตรงนี้คุณลูกค้าสามารถกรอกรายละเอียดข้อมูลของสินค้าได้เลยนะคะ หลังจากนั้นพอเราบันทึกข้อมูลนะคะ รายการสินค้าก็จะอัปเดตมาในหน้าสต็อกเรียบร้อยเลยค่ะ ในส่วนต่อมาเราสามารถเช็คและดูประวัติสต็อกสินค้าในเมนูนี้ได้เลยนะคะ ในส่วนต่อมาจะเป็นการสร้างใบสั่งซื้อค่ะ ในส่วนของหน้าใบสั่งซื้อเราสามารถใส่ช่องทางการสั่งซื้อของลูกค้าได้ค่ะ เช่นประเภท Facebook LINE ไอ จี TikTok หรือเบราว์เซอร์ต่างๆได้เลย ในส่วนของการกรอกที่อยู่ผู้รับสามารถทำขั้นตอนเหมือนการสร้างรายการจัดส่งได้เลยค่ะ เพียงแต่ด้านล่างนะคะ เราสามารถเพิ่มสินค้าที่ลูกค้าสั่งซื้อไปจากคลังสินค้าของเราได้เลยค่ะ ในส่วนนี้นะคะจะช่วยให้พ่อค้าแม่ค้าจัดการสต็อกได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะเราสามารถใส่จำนวนหรือส่วนลดที่เรามอบให้ลูกค้าได้เลยค่ะ และยอดรวมด้านหลังนะคะ ระบบจะคิดให้เรียบร้อยเลยค่ะ และเรายังสามารถใส่ค่าส่งลงไปได้ด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นการเลือกขนส่งนะคะ คุณลูกค้าสามารถเลือกขนส่งในหน้านี้ได้เลย หรือจะเลือกขนส่งที่หลังก็ได้ค่ะ ในช่องหมายเหตุคุณลูกค้าสามารถใส่ข้อมูลรายละเอียดตามใจของคุณลูกค้าได้เลยนะคะ ต่อมาจะเป็นช่องทางการชำระเงินค่ะ จะมีชำระเงินแบบเก็บปลายทางและโอนเงินค่ะ ตรงนี้ก็สามารถใส่รายละเอียดตามที่เขาระบุขึ้นมาได้เลยนะคะ หลังจากนั้นกดบันทึกค่ะ แล้วไปต่อที่หน้าเลือกขนส่งได้เลยค่ะ เหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมติ๊กถูกก่อนเลือกขนส่งค่ะ หลังจากนั้นเลือกขนส่งได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ รายการสินค้าตรงนี้นะคะ นอกจากจะอยู่ที่รายการสั่งซื้อแล้ว ก็จะไปอยู่ที่หน้ารายการพัสดุ และเลือกขนส่งเหมือนกันนะคะ วิธีการใช้งานระบบง่ายมากๆ ให้ระบบ WeShip by Shopgenix ดูแลคุณนะคะ